กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ทิงกับผมก็จะมารีวิว skin mythic กระบอกใหม่ล่าสุดเลยผมของปืน grau 5.56 เอาละเราก็มาดูดีกว่าผมว่าเจ้า mythic กระบอกใหม่นี้ในเรื่องของการใช้งานความสวยงามจะน่าสนใจมากขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับใน draw นี้ผมของรางวัลหลักก็แน่นอนอยู่แล้วเป็น skin mythic ครับผมนะ Grau 5.56 ตัวใหม่ คือแบบว่าเป็น mythic ที่เหมือนทุกครั้งครับผมสามารถที่จะอัปเกรดตัวปืนได้ทุกครั้งที่มีการอัปเกรดตัวปืนก็จะมีเอฟเฟกต์แล้วก็ลูกเล่นต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามามากมายให้กับตัวปืนนะผมนี้ก็เรียกได้ว่ายิ่งอัปเกรดมากขึ้น ตัวปืนก็ยิ่งสวยงามยิ่งน่าใช้งานมากขึ้นรวมถึงความโกงของพวก dot กับ scope เนี่ยก็ยิ่งโหดมากขึ้นนั่นเองนะ โดยสำหรับโมเดลของปืนนี้ผมจะเป็นปืนมังกรเหล็กนี่ที่เป็นเทคโนโลยีในโลกอนาคตครับผมตัวปืนสามารถเปลี่ยนร่างได้เป็นปืนใหญ่นะตอนนมโมเดลเดี๋ยวก็จะมีเปิดให้ดูด้วยนะเวลายิง kill ศัตรูมากขึ้นตัวปืนก็ยิ่งมีแสงสีม่วงสวยงามมากขึ้นทั้งฝั่งของตัวละครผมก็เป็นตัวละครหญิงคนใหม่มาในแนวทีมที่เป็นสไตล์นินจาผมนี้ชุดดำ bodysuit แบบเท่ๆสวยๆผมนี้ก็บอกเลยว่าสวยมากนะเป็นหนึ่งตัวละครหญิงที่น่าเก็บเลยผมสไตล์นี้ไม่ควรพลาดในส่วนของ Epic เสริมที่ไม่ควรพลาดเลยผมกับ skin ของปืน sniper DL Q33 ที่เขาบอกว่า scope ค่อนข้างดี ผมจะดีจริงหรือเปล่าอาจจะมีรีวิวให้ในคลิปถัดไปนะ อีกหนึ่งชิ้นครับผมนะกับดาบคาตานะแบบเท่ๆนี่ปกติดาบคาตานะมันจะแบบว่าเป็นแบบเส้นตรง อันนี้เป็นคาตานะที่แบบเรียวๆผมเป็นสไตล์ซามูไรแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ก็ใครชอบก็สามารถเก็บกันได้นะ ทางฝั่งของ Legend ที่น่าเก็บครับผมก็จะเป็นตัวระเบิดเทอร์ไมต์ผม Legend นี่แบบสวยๆเลยครับผมก็มีเดี๋ยวจะมีตัวอย่างเอฟเฟกต์ให้ดูด้วยเหมือนกันนะ ถัดมาผมชามตุ้งติ้ง Legend รถครับผม ATV ในโหมด BR Calling Card ครับผมประจำปืนกระบอกนี้ กระเป๋าผมลายพิเศษแล้วก็ตามด้วย emote ท่าใหม่ครับผม มาเพราะฉะนั้นผมเราก็มาเปิดกันดีกว่า เริ่มต้นนะผมอยู่ที่ 30 CP เท่านั้นนะผมกดครั้งแรกโอ้โหมาเป็นตัวรถเลยผม ATV กดครั้งที่ 2 เพิ่มมาอีกนิดนึงครับผมเป็น 60 CP มาเป็น emote ครั้งที่3เพิ่มเป็นเท่าตัว 120 CP ผมเป็นกระเป๋า ดูทรงแล้ว เหมาปะเนี่ย <laughs> ครั้งที่ 4 ผม 400 CP มาเป็นโอ้โหของทองครับผม Calling Card ครั้งที่ 5 ของเราครึ่งทางแล้วผม 700 CP เอามาเป็นโอ้โหเป็นตัวของ Legend อีกแล้วผมเป็นชามตุ้งติ้ง ครั้งที่ 6ครับผม 1,000 CP เอาตึ๊บเป็นระเบิด Thermite Legend นะผม ครั้งที่ 7 1,600 เป็นปืนไหมเอ้ยไม่เป็นปืนนะผมแต่ว่ามันเป็นตัวละครเลยนี่ก็ถือว่าตัวละครออกเร็วนะใช้ได้อยู่ผมปกติตัวละครมันจะมาออกประมาณครั้งที่ 9 ใช่ไหมอันนี้ประมาณครั้งที่7ผมก็ใครอยากได้ตัวละครนะผมก็แนะนำว่าลองสุ่มวัดดวงกันได้นะราคาเนี่ยก็โอเคอยู่นะเผื่อโชคดีฟุกออกปืนด้วยนะ ครั้งที่8นะผม 2,200 CP มาเป็น DL ชัวร์นั่นไง DL จริงๆด้วยเฮ้ยแต่ว่า DL skin นี้ดีนะ ก็เดี๋ยวมี gameplay ให้ดูด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ครั้งที่ 9 ครับผมน่าจะเป็นดาบซามูไร 3,200 นั่นไงใช่แล้วผมนี้แต่ว่าดาบซามูไรนี่บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว คาตานะอันนี้ผมนี่แบบว่ามันแตกต่างจากคาตานะปกติมากๆเลยผม แล้วก็ครั้งสุดท้ายครับผม 4,200 CP ก็เป็นการเปิดแบบครั้งที่ 10 การันตีแน่นอนได้ตัวปืนไปผมกับ Grau 5.56 ใน skin mythic ครับผมนี่พร้อมกับโมเดลแอนิเมชันเปิดตัวแบบเท่ๆอีกหนึ่งปืนสุดโกงเลยประจำซีซั่นนี้ผมนี่ สรุปสำหรับคนไหนที่ดวงเกลือผมเมาก็ด้านเปิดครบ 10 รอบต้องใช้ CP ทั้งหมด 13,510 CP ด้วยกันอันนี้คือการันตีว่าได้ตัวปืนปลดล็อกแบบแน่นอนนะ โดยในตอนนี้ผมตัวเกมก็มีอีเวนต์โปรโมชั่น CP Point คูณ 2 อยู่ผมถ้าเกิดว่าใครที่เติมโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยก็คือเปิดปลดล็อกตัวสูงสุดเลยก็คือ confirm ว่าได้ตัวปืนแน่นอนนะ แล้วก็ด้วยตัวปืนนะผมเป็น skin ในระดับ mythic ก็แน่นอนว่าสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง 5 เลเวลซึ่งเลเวล 5 เนี่ยต้องใช้บัตรอัปเกรดอยู่ที่ 1,975 ใบด้วยกันนะผมเพื่อนๆก็สามารถมาเปิดหาบัตรอัปเกรดในช่องนี้กันได้นะผมโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดเพิ่มเนี่ยเฉลี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 CP ผมสำหรับคนที่เป็นค่าเฉลี่ยในการเปิดทั่วไปนะสำหรับการอัพเต็ม แต่ใครครับผมที่เปิดตัวปืนได้ในช่วงแรกที่กระดานมามันจะมีอีเวนต์ในสัปดาห์แรกที่ขายอยู่ก็คือใครปลดล็อกปืนไปก็ได้ไปเลยผมบัตร 270 ใบอัปเกรด confirm ที่เลเวล 1 แน่นอนนะสำหรับคนที่เปิดตัวปืนในช่วงสัปดาห์แรกเท่านั้นนะ โดยสำหรับคนที่มีบัตรอัปเกรดพร้อมแล้วผมก็อัปเกรดไปได้เลยซึ่งถ้าพี่ลิงจะไม่ผิดเนี่ยอัปเกรดถึงเลเวล 5 ตอนนั้นพี่ลิงกดไปประมาณเกือบ 6,000 มั้งหรือว่า 8,000 9,000 CP ประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเกรดครบทุกเลเวลนะก็จะได้ในส่วนของตัวไอเทมของรางวัลละผมแล้วก็สไตล์ของตัวปืนตกแต่งปืนนะในเรื่องของ kill feed อะไรเพิ่มเติมเข้ามา ในส่วนของโมเดลครับผมตัวละครนี่บอกเลยว่าโอ้โหเวลาใส่คู่กับตัวปืนนี่คือโคตรเข้าทีมครับผมสวยมากนี่สาวสวยคนใหม่ครับผมสไตล์นินจาแล้วก็ตัวปืนนี่ก็เฟี้ยวไม่หยอก ถือว่าน่าโดนแล้วก็อย่างที่สำคัญว่าตอนนี้เนี่ยเกามันเป็น meta ในช่วงนี้ด้วยนะ ยิ่งอัปเกรดมาเนี่ยมันก็จะยิ่งปลดล็อกในส่วนของลายใหม่ๆโดยเฉพาะที่มันสำคัญสำคัญเลยผมก็จะมีพวกการปรับในส่วนของ Iron Sight ต่างๆ แล้วก็โมเดลพิเศษที่จะปลดล็อกให้ตอนช่วงเลเวล3แล้วก็เลเวล5ของการอัปเกรดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับผมของโมเดลปากกระบอกปืนลำแสงของตัวปืนเอฟเฟกต์สังหารแบบพิเศษแบบพรีเมียม โดยสำหรับความแตกต่างของโมเดล Iron Sight ทั้ง 3 แบบครับผมก็จะเป็นแบบที่ 1 ประมาณนี้แบบที่ 2 แล้วก็แบบที่ 3 รายละเอียดการเปรียบเทียบทั้ง 3 โมเดลก็จะอยู่ตามภาพนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนโมเดล gameplay ของตัวปืนผมนี่เวลาทำแอนิเมชัน cut นี่ก็สังเกตว่าตัวปืนนี่เปลี่ยนรูปแบบครับผมนะจากปืนทั่วไปผมกลายเป็นปืนใหญ่เลเซอร์พลังงานสูง แล้วก็ยิงไปหนึ่งทีก่อนที่จะกลับมาเป็นตัวปืนแบบเดิมนะ ความสวยงามของผมก็ 10 เต็ม 10 เลย แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนี่ก็เรียกได้ว่า sight dot นี่คือ เอาง่ายๆว่าตามสไตล์ของปืน mythic ครับผมเหมือนกับใส่ Iron Sight red dot มาให้แล้วแบบฟรีๆเลย 1 ชิ้นทำให้เราเนี่ยมีของแต่งเพิ่มขึ้นอีก 1 ชิ้นเลย ผมคือโคตรโกง อันนี้คือ dot ครับผมที่ใส่ตอนอัปเกรดเลเวลสูงสุดที่เลเวล5นะ ก็ถือว่าสวยมากครับผม แล้วก็ที่สำคัญมีบอกจำนวนกระสุนด้วยว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ในขณะที่ยิงอยู่ด้วยนั่นเอง เอฟเฟกต์การฆ่าเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ผมในช่วงของเอฟเฟกต์เลเวลแรกๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งฆ่าไปเรื่อยๆตัวปืนนะผมกับโมเดลเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะยิ่งมีความสวยงามมากขึ้นนี่สังเกตว่าพอเอฟเฟกต์ขั้น2ปุ๊บมันจะเริ่มมีแบบแสงที่กระจายมากขึ้นเลยนะจากตอนแรกที่มันเป็นแค่แบบแสงจิ้วๆธรรมดาแล้วก็เวล3แสงจะเริ่มกระจายแบบเต็มที่สูงสุดนี่ แล้วก็ตัวปืนเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีไปเลยผมจากสีฟ้าฟ้าเข้มน้ำเงิน แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแสงสีม่วงแบบเข้มจัดๆ โมเดลถัดมาที่หลายคนก็น่าจะอยากเห็นเลยผมกับตัวดาบคาตานะอันใหม่นี้ก็สังเกตว่าตัวใบดาบมันจะเป็นแบบอารมณ์โค้งๆหน่อยนะเหมือนกับดาบซามูไรที่เป็นแบบโบราณโบราณถือว่าสวยดีครับผมแล้วก็โมเดลเนี่ยเป็นแบบดาบโลกอนาคตนะนี่ใบมีดแบบไทเทเนียมนะ อีกอันนึงครับผมกับ skin ปืน sniper DLQ33 ที่จะมีกรอบเฟรมครับผมถือว่าเปลี่ยนรูปแบบการมองเห็นไปนิดนึงครับผมก็ถือว่าโอเคเลยในเรื่องของกรอบการใช้งานของ DL กระบอกนี้นะในเรื่องของ scope ถัดมาอีกอย่างนึงครับผมก็จะเป็นระเบิดเทอร์ไมต์ผมระดับ Legendary โอ้โห แค่ถือนี่ก็รู้สึก ถึงพลังได้แล้วครับผมนี่โยนไปปุ๊บ
Enemy in sight. Contact with enemy.
สังเกตว่าในส่วนของโมเดลเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ผม แล้วก็เอฟเฟกต์ เมื่อทำการโยนแล้วก็ฆ่าศัตรูได้ โมเดลของการระเบิดนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่รอนี่ปุ้มทีเดียวนี่คือหายกแผง แล้วก็ที่สำคัญนะผมเอฟเฟกต์นี่คือใช้ได้เลยครับผม ระเบิดทีหนึ่งนี่คือแบบว่ารู้เลยว่าโดนแน่นอนนะครับ ในส่วนของแนวทางการปรับแต่งของปืน Grau 5.56 ใน patch นี้ผมก็สามารถดูได้ตามนี้เลย เนื่องด้วยตัวปืนเนี่ย มันไม่ต้องไปใส่ตัว Red Dot แล้วผมเหมือนกับพวก skin Epic หรือว่า skin Legend ก็จะทำให้เรามันมีช่องแต่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องแบบฟรีๆเลยผม ลำกล้องปืนปากกระบอกใส่เป็นตัว Tactical เก็บเสียง ลำกล้องปืนเป็น 26.4 เพิ่มระยะเพิ่มความไวกระสุนและก็แรงดีดแนวตั้ง magazine นะผมแนะนำว่าเป็นตัวแม็ก 50 ลาวก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วผม กีบหลังเป็นตัวเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แล้วก็ช่องสุดท้ายอันนี้เป็นช่องทางเลือก ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบผู้เล่นมือใหม่แนะนำว่าผมเล่นง่ายๆยิงง่ายๆใส่เป็นตัวเลเซอร์ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือเก๋า control ปืนแล้ว แนะนำว่าใส่เป็นตัวไม่ติดพันท้ายเพิ่มแอนิเมชันของตัวปืนให้เร็วขึ้นนะผมก็อยู่ที่เพื่อนว่าถนัดในการเล่นแบบไหนนะสำหรับตัว skin Mythic แนวทางการบิว ในส่วนของ gameplay การใช้งานนะผมก็ปืน Grau เนี่ยก็เป็นปืนหนึ่งใน meta 2กระบอกของสาย AR ประจำ patch นี้อยู่แล้วผมกระบอกหนึ่งก็เป็นตัว HVK อีกกระบอกหนึ่งเนี่ยก็เป็น Grau นะครับผมก็แน่นอนว่า2กระบอกนี้มันก็ผัดกันขึ้นผัดกันลงนะใน patch ล่าสุดนี้ผมก็จะได้เป็นปืน AR ที่มีแค่ 2 กระบอกนี้แหละที่มีคนหยิบเล่นใน patch นี้ที่มันค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็ OP มากๆเลยด้วย damage ที่แรงการจ่ายกระสุนที่รวดเร็วแอนิเมชันที่ค่อนข้างดีมากเมื่อเทียบกับอดีตโอ meta สมัยก่อนของปืนสาย AR นะ แล้วก็ยิ่งในตอนนี้ผมมี skin Mythic อัปเดตเข้ามาเพิ่มอีก ยิ่งเพิ่มความโกงของปืนนี้เข้าไปอีกเท่าตัว <laughs> ก็อย่างที่บอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าใครที่มี mythic เนี่ยอารมณ์ของมันก็จะเหมือนกับมีของแต่งฟรีขึ้นมาอีกหนึ่งช่องแบบชิวๆเลยนั่นเอง เอาจริงๆนะบอกว่าเป็นปืนปกติของ mythic อยู่แล้วนะที่นอกจากว่าการใช้งานจะดีแล้ว ปืนก็ยังเท่แฟชั่นอีกต่างหากนะ ถือไปไหนนี่ก็มีแต่คนมองเดินตามเก็บ <laughs> ไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผม ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลดล็อกซื้อตัวปืนมาเรียบร้อยแล้วผมหนึ่งในปัญหาที่เพื่อนๆจะเจอในช่วงนี้ก็คือ จะมีแต่คนเดินตามเยอะมาก <laughs> ไม่แปลกครับผม ปืนใหม่มาก็มีแต่คนอยากลองเล่นนะผม <laughs> ก็จะมีคนเดินตามนิดนึงนะสำหรับพอเราปลดล็อก skin ได้แล้วผม ก็ gameplay อย่างที่บอกไปว่ามันโหดมาก มันเร็วแรงลั่นแบบนรกแตกแล้วก็ถึงแม้ว่า patch นี้จะ nerf มานิดนึงแล้วเนี่ย แต่เนี่ยดูดิ นี่ nerf แล้วเหรอ อารมณ์เหมือนกับไม่ค่อยโดน nerf เลยนะ <laughs> ก็ยังเป็นปืน ที่
Reloading, cover me.
ติด top 1 ใน 2 meta ที่ดีที่สุดของ AR ในช่วงนี้ผมในเรื่องของการเล่นนะ บวกกับนี้สำหรับคนที่จะเปิดหาเนี่ยก็เปิดเป็นตัวหา Thermite ก็ดีนะ เพราะว่า skin มันสวยมากเลยผมของตัว Thermite Regen นะ แต่เขาไปคิวกันตรงไหนวะเนี่ยฮัลโหลถามจริง ไม่เจอใครเลย เดินไปปุ๊บมีแต่คนตาย จ้าเอ๋เจอไหมไม่เจอ เดินสวนตลอด <laughs> สวนปุ๊บมีคนตายปั๊บโอ้โหมาอยู่ตรงนี้เอง2คนนี้นี่คือ damage แบบ เวอร์มาก โอ้ข้างหน้าโอเคแล้วก็ความแม่นยำนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับกาวูครับผม ก็ไม่แปลกแหละทำไม patch ที่แล้วถึงได้เป็นตัวแบบ top meta จัดๆเลยนะ คือ confirm ว่าประมาณ4นัดตายในระยะกลางแบบ เร็วด้วยนะแรงด้วยนะ เฮ้ยเจ้า ตกใจแต่แอนิเมชันมันก็อาจจะให้ความรู้สึกแบบแอบช้าๆนิดนึงนะอาจจะยกปืนช้าหน่อยผมต้องแบบทิ้งระยะนิดอ้าวมีคนเดินเหยียบไปกับระเบิดตาย
Enemy.
<laughs> ไม่ดูทางเลยนะเราอ่ะเปลี่ยนมีดนะครับผมบรรยากาศเป็นตัวดาบซามูไรบ้าง ดาบคาตานะของเราพร้อมไฟขอหน่อยขอสักศพโอ้โหเดินติดอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยผมนี่ดาบก็สวยนะปุ๊บนี่แบบเท่ๆฟันไปหนึ่งทีผมก็ นอกจากถ้าเกิดว่าใครที่เปิดตัวปืนไม่ได้เนี่ยก็เปิดดาบมาปลอบใจก็ได้ผมดาบนี่ถือว่าน่าเก็บเลยผมจริงต้องบอกว่าตระกูลของ mythic เนี่ยที่เป็น draw ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มีของรางวัลที่น่าสนใจเยอะอยู่แล้วผมถึงแม้ว่าจะเปิดไม่ได้ตัวปืนแต่ก็มีของอื่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันโดยเฉพาะของระดับ epic นะ
Reloading.
จะเอ๋ไปไหนกันหมด ตื้อ
Enemy contact.
ข้างล่างข้างล่างโอเคเขายิงอยู่ยิงอยู่โอ้โห เหลือแต่หัวนิดๆเนี่ย เอายังไงโอ้โหจะยิงปุ๊บหลบกันหมดโอเค ข้างหน้ามีหนึ่งคนโอเคเพื่อนดันไปแล้ว ตามเพื่อนไปดีครับโอเคจังหวะนี้ double kill ไหม double kill ไปเลยโหโดยเอฟเฟกต์นี่คือแบบ ป่วนมากเลยนะคือเอฟเฟกต์มันอาจจะดูไม่เฉยๆใช่ไหมแต่ว่ามันกระจายกว้างมากเลยครับผม คือถ้าเกิดว่าเขามีการซ้อนสองอยู่ข้างหลังนี่คือแบบมีแบบสะดุ้งบ้างอ่ะโดนเอฟเฟกต์บังนะผม
Changing mag, cover me.
<laughs> ถือว่าใช้ได้เลยเอฟเฟกต์นี้ดีๆครับผม ยังไงอีก5 kill สุดท้ายแต่ไม่รู้เขาหายไปไหนกันหมด สแปมตรงไหนไหนเช็ค UAV หนึ่งทีโอ้ไกลไปหน่อย อุ้ยสไลด์มาอย่างนี้เอาก็เสร็จดีครับขอร้านเลยแล้วกันแล้วก็โอ้โห easy ไม่ได้ทันทำอะไรเลยผมแป๊บๆยิงก็นิวเคลียร์มาแล้วนะแบบชิวๆไปหนึ่งทีโอ้โหหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเนี่ยให้นิวเคลียร์โผล่มาแบบปิดท้ายเท่ๆไปผม3 2 1 ตึ้ง ก็เรียกว่าเป็นปืนที่นอกจากในเรื่องของความสวยงามจะดีแล้ว gameplay นี่คือโหดเอาเรื่องเลยผมสำหรับตัว Grau 5.56 ที่จะเป็น skin mythic นะ
Contact with enemy.
ก็ต้องจัดได้ว่าสำหรับภายในซีซั่นนี้ผมของแดงมาเยอะมากมาพร้อมกันเลยผมก็คืออันแรกก็คือปืนนี่แหละกาโอจาก mythic ครับผม กับอีกอันหนึงก็คือตัวละคร mythic ใหม่ไซเลนหญิงคนแรกที่เป็นระดับ mythic คือแบบโอ้โหโชคดีนะ โชคดีมากๆเลยผมที่มาตอนช่วงที่เป็น CP point คูณ 2 พอดีย้ำอีกครั้งหนึ่ง ช่วยเยอะมากๆครับผมในเรื่องของการประหยัดนะเพราะว่าเปิดทีนึงเนี่ยคือแพ็กสูงสุดคือการันตีว่ามันแทบจะประหยัดลงไปเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะในส่วนของราคาแบบเต็มๆนั่นเองครับผม และก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นกันบ้างเกี่ยวกับ skin mythic กระบอกใหม่ล่าสุดกระบอกนี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ